เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง ละครธาตรีเพิ่งปิดกล้องกันไปเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ช่วงเช้าวันนี้ผู้จัดคิงสมจริง และวิทย์วรวิทย์แห่งค่าย Mom&Us ก็นำทีมพระนางพลณวัฒน์จีน่าและทีมนักแสดงมาบวงสรวงสักการะที่ศาลหลักเมืองเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ ขั้นตอนหลังจากนี้และความน่าสนใจของละครเรื่องนี้คืออะไร ไปขยี้กันค่ะ
มหาไม่สิ่งใดร่วงล้นพ้นเหนือกำลังมนุษย์ของ ข้าสุปรารถนา
รีบมาก่อนแล้วก็มาไหว้เองก่อน ก็มีความรู้สึกว่าเเราไม่ได้มาศาลหลักเมืองนานพอควร
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะสายไหมมณีรัตน์ค่ะ ได้ปะ ในรอบ สาม ปีค่ะ วันนี้ก็มาบวงสรวงนะคะ บรรยากาศอากาศดีมาก วันนี้ต้องเรียกว่าฟ้าฟ้าฝนเป็นใจมาก
วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่เป็นเป็นสิ่งที่เป็นมงคลนะครับของคนที่ทำงานละครทุกๆคน
ก็ขอความเป็นสิริมงคลครับ แล้วก็ อยากจะให้อยู่ในวงการได้อย่างราบรื่น มีงานไหลมาเทมาอย่างนี้ครับผม
ขอให้ละครดังๆปังๆอยู่แล้ว แล้วก็นี่ปกติละครเราจะไปบวงกันที่แบบตามค่ายหรือไม่ก็ที่ช่องครับ แต่ว่านี่เป็นครั้งแรกของผมเลยนะ ที่มาบวงสรวงละครที่ศาลหลักเมืองครับ ก็เป็นโอกาสที่ดี
น่าจะมาสักร่วมแปดเดือนได้ครับ ในเรื่องของบรรยากาศของยุคสงครามโลกครั้งที่สองอะไรตรงนี้เราค่อนข้างที่จะ ปราณีตในการทำงาน
ก็เป็นสิริมงคลครับทั้งธาตรีนะครับ แล้วก็แอบพี่ก็แอบพ่วงพรชีวันไปด้วย
ผมเต็มที่นะครับ เพราะว่าเรื่องนี้มันก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อย แต่ทุกคนคือแบบตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็อยากให้แฟนๆเนี่ยเห็นว่า จีน่าก็สามารถเล่นเป็นเด็กน่ารักใสๆได้ ก็เป็น character ที่แตกต่างจากเรื่องอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องบอกว่าเรื่องนี้ธาตรีเป็นพีเรียดที่ประณีตมากๆอย่างที่พี่วิทย์บอกคือไม่ว่าจะเป็นแบบพ็อปฉากแบบเสื้อผ้าหน้าผมทุกคนแบบมาเต็มมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้รอติดตามกันนะคะ
ต่อไปก็น่าเป็นเรื่องของการตัดต่อ แล้วก็ทุกอย่างที่เป็น post production ทั้งหมดอะครับไม่ว่าจะเป็นงาน ซี จี อะไรต่างๆ ที่มันจะต้องใช้เวลาอีกเยอะมากเลยครับ
งาน ซี จี เยอะเหมือนกันหนักหน่วงอยู่ครับเพราะมันเป็นสงครามมันเป็นฉากสงครามเป็น background ของความรักของทั้งคู่นี้ครับ
พีเรียดสมัยสงครามโลกในธาตรีจะเป็นยังไงต้องรอติดตามนะคะ แต่ที่แน่ๆ วันนี้ผู้จัดแล้วก็นักแสดงได้รับความเป็นสิริมงคลไปเต็มๆเลยละค่ะ ฝนก็ด้วย เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง